สวัสดีค่ะพบกับ channel เจมส์ อีแวนส์ อีแวนส์อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะพิเศษมากก็คือ เราได้ไปซื้อของตามน้องเฟิร์นแล้วนะคะ จาก channel Pink Creation น่ะ Pink Fairy Creation นะคะ เป็นเทป เป็นเยลลี่เทปนะ อันนี้รสแอปเปิ้ล อันนี้รสสตรอเบอรี่ อันนี้แกะออกมาแล้วนะ กินแล้วด้วย ก็คือเมื่อกี้เราถ่ายคลิปไปแล้ว อีกคลิปนึงอยู่ข้างล่าง เราไม่ลง เราจะลงคลิปนี้นะ ก็คือคลิปเมื่อกี้ เราอยู่ข้างนอกเลยเราพูดเสียงดังไม่ได้เลยนี้ เราต้อง ถ่ายคลิปใหม่เลยนะ เพราะว่าเราขี้เกียจใช้คลิปตัดต่อนี่ดูรสสตรอเบอรี่กันเลย นี่เป็นอย่างนี้ เยลลี่เทปอร่อยมาก ทุกคนลองซื้อดูนะ ต้องหล่น ในเซเว่นนะ ลองไปซื้อ ในเซเว่น แกะมามันก็จะเหนียวเหนียวหน่อย นี่แบบนี้ แบบนี้เลยนะ มันจะเหนียวมาก เป็นเยลลี่เทปนะ เราไม่เคยกินเลยนะเนี่ย เราเพิ่งจะเคยกินวันนี้ แล้วเราก็ลองกินเมื่อกี้แล้วด้วยนะ เพราะเมื่อกี้คลิปมันตัดไปไงเลย เราก็ได้กินก่อนแล้ว ชัวร์แหละ ชัวร์มากว่าที่เราต้องได้กินก่อน นะ นี่เป็นแบบนี้ เรากรรไกรตัดกัน ตึ้งเราจะกินประมาณแค่ไหนแล้วก็ใช้กรรไกรตัดเท่านั้น นะโอเค แล้วเราก็ม้วนๆเก็บเหมือนเดิม ใส่ถุง นะ เป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ลอกออกมานะคะ ถ้ามีเสียงแทรกซ้อนก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่ พอลอกออกมาจากแผ่นสีนี้ก็กินได้เลย มันจะเหนียวๆนะแต่อร่อย อร่อยมาก มันเปรี้ยวๆเหมือนเยลลี่สตรอเบอรี่อันธรรมดาเลยแต่มันจะเป็นแผ่นเหนียวๆหน่อย เหนียวๆนะ เหนียวมาก อร่อยทุกคนเรามาซื้อเองได้นะ10 บาทเองเนี่ย หมูมีหลายอันด้วยเห็นไหม มันเป็นม้วนเดียวแต่ว่ามี แบบปึกนึงอะ ปึกนึงอะ มาลองกินรสนี้กัน ซื้อจากเซเว่นแน่นอน นะรสแอปเปิ้ล นี่ แอปเปิ้ลกลิ่นมันเหมือนยา แต่มันหอมด้วยนะ เอายาวๆเลย โอเคได้แล้ว สีเขียวลองดูว่ามันจะอร่อยเปล่า กินกัน มันใสอะเหมือนสลามเลยเนาะ
เดี๋ยวคราวนี้ต้องมีน้องมีมอเตอร์ไซค์
รสชาติเหมือนที่ฉีด น้ำเปรี้ยวๆที่ฉีดปากรสแอปเปิ้ลนั้นเลยอ่ะ เหมือนมากจนเป็นเยลลี่อร่อยอ่ะ คุ้มมาก10 บาท คุณดูสิมันเยอะมากอ่ะ อร่อย คุ้ม นะ10 บาท 2 อัน 20ตอนนี้ขอลาไปก่อน กับ Channel เจมส์ อีแวน อีแวนกับ ไอ้นี่นะเยลลี่เทปใช่ปะไม่รู้ เดี๋ยวอ่านก่อน อันนี้เฉพาะที่เซเว่นนะโลตัสไม่มี เยลลี่เทปนะ ทั้งสองรสบ๊ายบายวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ช่องเจมี่แมนด้วยนะคะ บ๊ายบาย